ผมไทยมาอยู่กับซ่องบ้าใหม่ติดป้าได้ประมาณหนาทีอยู่กับธรรมศาสตร์หนึงมือเนาะสีเขียวเสือ้ออะแต่คอเสื้อแดงบุกสีเขียวโอเคทุกคนคลิปนี้บริจิตป้าเนาะขึ้นมามาสำรวจป้าธรรมศาสตร์ยัง เียวงามงดงามคือเก้ากำลังขึ้นขึ้นไปเลยไม้เนะาะเมื่อวานไปเลยไม้บวกกบมาเมื่อนี้มาเลยไม้เลยไม้เสาเสาทิ้งนะกำลังขึ้นไปทุกคนนี่ก็เป็นงนหินธรรมศาตร์ ยี่หาเบิ้งได้ยากโอ้ยยูเฮอร์เนี่ยไม่ได้เห็นเลยนี่พาตะถางขึ้น คอเสอ้อที่มันเวลาเข้ากับธรรมชาติันไ้มันเป็นสีแดงฮะฝักาากดไล่กดิดตามไปเบิ้งตอนเอาหอดเลยเนาะเครื่องทางเลยตอนนี้มาโกดเบิง้งชิไปเลยไหมเลยไหมเสาทิ้งแล้กการสิบเอาไหมขึ้นผู้ขึ้นต่ฟังที่มันสั้นไปละ เดี๋ยวไปเบิ้งตอนท้ายคลิปนาะพี่น้องเครื่องทางล่ะไ,ไหไล่มันบนนี่ก็ได้

กระโดดนั่งผัดหม้อนช่ไหมอ๋อขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วลสั่งกระโดดท่านผู้สมโอ้ยพอแล้วพอแล้ว นีแล้วคันบ่มีบอกอินนี่บ่ได้บ่ได้คันมาอสุมเฮานะว่